กราบสำบายดีป่าลุง สำบายดีซุหม่องซุบ่อน พบพ้อกับบ่าวดุ่ยเช่นเคยป่าลุงมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิได้ไปบ้านโนนสูงป่าลุง เฮาก็สิเอาหมาก เฮาก็สิเอาหมากขามไปให้บ่าวบอยเพิ่นเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เรือนหรือบ่ ก็ต้องก็สิได้ไปรอลุ้นนำกัน เพราะว่าเราบ่ได้ไปแต่โดนแล้ว ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์กว่ากว่าแล้วป่าลุง ก็บ่ฮู้คือกัน ก็ต้องไปเบิ่งนำกันตอนต่อไปพู้นแหละป่าลุง ตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ไกลเติบ ใกล้สิฮอด ฮอดบ้านเพิ่นแล้ว แต่ยังบ่ได้ขึ้นไปโนนสูงเนาะ ก็ไปเบิ่งนำกันป่าลุง เราก็สิเดินทางไปเลย ฮอดเป็นที่เรียบร้อยป่าลุง เราก็สิเอามะขามไปให้บัดนี้ นี่คือมะขามที่เราเก็บมา จะอยู่หรือไม่ เออ เห็นแต่ลุงเขยหล้า
สบายดีพี่น้อง เข้ามาโลดเลย ล้างถ้วยพี่น้องเลยบ่แม่น
อ๋อ
ล้างเนื้อต้มปลาแดก
เออ
น้องสลาไปเฮ็ดหยังกินเนาะ
ๆ อ๋อ มาทางนี้เฮ็ดกินบัดนี้
เนาะ
สบายดีพี่น้องแกงปลาพี่น้องจ๋า
อ๋อ แกงปลา
อาหารเปล่า แต่ว่ากินก่อนตัวไปไปลูก
เอ้ย ยังบ่ได้ไปโรงเรียนบัดนี้นะ
ไปโรงเรียน
ทำเนียน
นั่ง ตู้ใส่ถุงกิน ที่จะกินข้าวอีกบ่เนี่ย
มะขามหวาน
เออต้องขอบใจบ่าวดุ่ยนะพี่น้องเนาะ
อืม
หวานอยู่เฮ้ย หวานปลาให้ว่าจังได
หวาน หวาน หวาน
ก็ยังว่ามาข้างว่า
ซิมด้วย
ซิมซิมซิมเบิ่งก่อน
อยากกินได้ฮู้
บ่ได้ยากเผลอๆห่อไปให้หมอวินไปกินข้าวอยู่โรงเรียน
อัน
เออนะ
กบในเฮือนบ่
แม่น
ตามหน่อยเนาะ
คันอันนี้มันหวานอันนี้เนื้อมันดำดีเนาะ
ต้องซิมเบิ่งก่อนแต่ว่าถูกหมากส้มก็บ่จัก <laughs>
อ๋อ ยังงาม
บัดนี้จะสมตะวันบ่
หวาน เอาในมันไว้ปลูกหวานเลยพี่น้องจังสิเอาบ่ลอย
เออ
เป็นหยัง
บ่เอา
กินข้าวเลย
กินแล้ว
ไม่กินข้าวแต่เช้า
อืม ตื่นมาก็ใส่นั่นแหละ
ก็ ก็พอเช้าปานใดเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น เพราะว่าตอนนี้มันก็สวยแล้ว
แปดโมง ต้องขอบใจพี่น้องบ่าวดุยเพิ่นเอามา
แปดโมงกว่ากว่าแล้ว
มาข้ามวานมาผ่า
ได้มะขามมาให้
เฮาก็สิได้เอา เอาข้าวแล้วอุ้ยโห
อืม
ไอ้เหี้ยจับมือมา
<laughs>
เอาข้าวห่อเนาะ
จับมือ
แม่น
เขาเฮ็ดนะเขาเอาข้าวห่อ
แม่น อิหยังเขาเอิ้นว่าหยัง บ่ายข้าวบ่
อืมเฮ้ย แบบนี้มาเบิ่งดูคนแกงปลา
ปลาอิสังนี่
แกงปลากับหมอใหญ่โพดเฮ้ยเอ้ย
ปลาอิหยังอันนี้
ปลาโคนลุงไปซื้อ้มา
โอ
แต่มื้อใดแต่วันมื้อซืน
อื้อ ข้าวลุงไปไสซะ
ลงลุง
อ๋อ
เพียงนาเจดำ
เห็นแต่ปลาข่อ
มันกินบ่ลอย
อืม อันนี้ก็กินหมากกะโพดอีก
อืม เอาให้มันกินเลยเหรอ แกมันกินดู
มันหิวข้าว
อืม สงสัยบ่ได้กินข้าวแล้วนี่เนาะ
เนี่ยหมอมักแน่
เอาเงี้ย อืมหยุดก่อนหยุดก่อน
อ่า
มันจะกินหมดเบิดเนี่ย
นี่อิ่มแล้ว
อิ่มเนี่ยอิ่มมันคาคออีเอียง
<laughs> คาคอ <laughs>
มันกำลังเลือด เอาเดี๋ยวตัวได้ก็เอาเร็วๆ เนี่ยพูดว่าอีก โอ้บ่ธรรมดาเลยนะเราอะ
เผื่อเราสิได้มาเทื่อหนึ่ง
ไปใส่เอ็ม
เข้าป่าตัดไม้ บ่ได้ไปทางใด มีแต่ไปตัดไม้
ระวังไปสายตา
มีแต่ไปตัดไม้นำพ่อบ่ได้สู้มาทางนี้
ลั่นเท่าไหร่เฮ้ย
ตันละสองแสนปลาย
คันหนึ่งนะ
บ่แบบเขาขายเป็นโลเลยเป็นตัน
เออตันละสองแสนปลาย
สองแสนเก้า
อืม
นั่นได้เผื่อสิได้
ยากวะ
แม่น โอ้เผื่อสิ
ถ้าลงเป็นตะง่ายครับวะ
เผื่อสิเผื่อสิตัดไม้แล้ว นี่สมมุติไปแต่เช้าก็บ่ายโมงพู้นเพื่อสิออกมาแต่ป่า เพื่อเพื่อไปส่งกลับมาก็มืด
ไปส่งอยู่ปากซองนี่หรืออยู่สวรรค์
อยู่สวรรค์
ว้าว ไกลเนาะ
<laughs> แม่นเพื่อสิไปฮอด
ออก มืดมือมืดเว้นเนาะคันได้ไปแล้วก็
แม่นต้องเบิดมื้อเบิดวันคันได้ไปบ่ได้ บ่ได้อยู่เรือนดอกคันได้ไปนะ
บ่ค่อยได้อยู่เฮือนนะเนาะบ่ค่อยได้อยู่ซื่อๆนะ
แม่นบ่ค่อยได้อยู่ซื่อซื่อ
มีทางไปตลอด เฮาก็มีทางไปตลอด ไปเฮ็ดวัด
นี่แหละคือมึงวะ
<laughs> เห็นว่าคุมื้อ
เฮ็ดวัด
นี่ก็สิได้ไปอยู่แล้วถ้าเบิ่ง หรือว่าเฮ็ดแล้วแล้ว
ยังบ่โอ้ย
วันนี้บุญบ้าน
มื้อนี้บุญบ้านเด้
หือ
บุญบ้านน้ำโมงนะมึงนะ
มื้อนี้บุญบ้านนาโมงหิไปหาเรากินโลดสิ มีเฮิรนหมู่อยู่ไสน่ะ บุญบ้านนาโมงเด้อมื้อนี้แต่ในนี้บ่มีซี
ยังบ่มีวะ
อ้าวบุญนำโมงบ่เขาเจ้าสิงานอยู่บัดนี้
มีแต่แกงปลานี่แหละ บ่บ่บ่ได้งานเลย
อ๋อ
ยังบ่ได้งานนั่นแหละยังบ่ได้เอาซีนบ่ได้เอากระปุ้นบ่ได้
เออเฮ็ดเป็นเฮ็ดพอเป็นเฮ็ดพอแล้วฮีตซื่อๆ
มีแต่มื้อสังฆทานแล้วแม่น
สังฆทานเฮ็ดพอมันแล้วฮี
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่แล้วเด้มันประเพณี
อือ
คันว่างานนะว่ามันประมาณนี้ก็ได้กินและซีนกับปุ้น
<laughs>
อันนี้มันบ่ได้งาน
เงียบๆเนาะเพราะว่าเขาก็
แม่น
ปกติน่ะเขาน่ะเก็บเมื่อวานนี้ของมื้อนี้มื้อบุญเนาะ
แม่นอันนี้เก็บเป็นอาทิตย์
อันนี้เขาเก็บตั้งแต่เป็นอาทิตย์เลย
ข้าวเก็บข้าวกับเงินเงินร้อยหนึ่งกับข้าวสามสิบโล
อืม
เพิ่นเฮ็ดบุญนั่นสร้างหอแจกพี่น้องเฮ็ดบุญสร้าง
เออเพิ่นสร้างหอแจก
หอแจกแล้วเนาะพวกเฮาเฮ็ดอยู่นี่
เออ
หอแจกมื้อนี้เพิ่นก็สิ ยกเสา
ไปเนี่ย
ยกเสา พระอิหยังนี่แหละใครอยากไปทำบุญก็ไปทำบุญได้เพิ่นว่า เฮาก็ว่าสิเข้าไปอยู่คันสิได้เข้าไป
อืม
มีอยู่สิบพันกีบ ที่หยัง
เราล่ะบ่รู้เราล่ะบ่รู้จัก
อยากมากินข้าวอีกเด้
เพราะว่ามันเป็นบุญแบบแล้วแต่หมู่เขา
<laughs> เออแบบ
เงียบๆนะ
ก็บ่ได้บอกเนาะ
แบบเงียบเงียบแม่น
คันแม่นหมู่บุญแบบเขาเจ้างานหมู่ก็สิบอกเฮ้ยมากินซีนเด้อเนาะ
จักสิบอกมากินหยังอันนี้ก็ได้
แม่น
เออบ่มีแนว
แบบว่าปกติเลยนะ
อืม ปกติแบบ
บุญก็ได้
แม่น
แบบบ่แม่นบุญนะเพราะฮู้ว่าบุญพี่น้องเอ้ย
แบบ พอแต่เฮ็ดแล้วฮีตในบ้านซื่อซื่อบ่ได้
ในบ้านบ้านโตมื้อใดงานมื้อใดเขาเฮ็ดเฮ็ดแล้ว
มื้อมื้อวันเสาร์บ่
อืมเขาเจ้างานเยอะ
คือกันนี่
บ่ได้งานคือกัน
คือกันนี่บ่ เนาะ
ก็สิเอาเงียบเงียบคือกันนี่แหละ
มันโควิดเนาะ
แม่น
ไปก็บ่กล้าเสี่ยงเด้ และอีกอย่างก็ถึงว่าสิเฮ็ดแบบนั้นก็จักผู้ใดสิมาหาเที่ยว
แม่นแหล้วนะ
ไผก็ย้านเขาเลยบ่เฮ็ดมันสิขาดทุนว่าง่ายจ้ะ
แม่นไผก็ย้าน ก็ จักแนวใดคุมื้อนี้
เฮาบ่ม่วนบ่ชื่นบุญเนาะ
<laughs> แต่เก่านี่โห
โอ้คันว่าบุญนี่ฮ้าย
คือว่าเขาว่าบุญใส่เนี่ยป้าโธ่บ่พลาดแล้วเนาะ
ตื่นมาเช้าแนวนี้นะฮ้ายลุดลัดลุดลัดเสียงเพลงตุ้มต่ำตุ้มต่ำแหละ
เออ เสียงบลึมบึ้มบึ้มบึ้มในแต่เก่า
เออ คนก็มาหากินข้าวปุ้นกินซี้นเออกินเหล้ากินเบียร์
คือบุญแน่ บ่ บางไดยังอันนั้นอยู่ได้พี่บางไดนี่บ่เคย
ปีแล้วนี่โอ้งานได
อืมปีแล้วนี่ยังอันนั้นอยู่ปีแล้วนี่
เอองานเนาะ
มีเห็นยังงันอยู่
ปี เราหาแต่
ปีนี้ มิดจีรี บ่งานเลย
ที่แล้วนี่ร้อยเมื่ออยู่เลย
ขนาดบุญธาตุอีหัง
บุญบ้านฮะ
ก็บ่ได้งันนะ
เออเมื่อคืนนี้บุญธาตุอีหยังบ่ ธาตุอุโมงค์บ่
บ้านฮาโก
จังวะ
แม่นอยู่แม่นอยู่บุญน่ะ
จักเฮาบ่ฮู้
แม่น
ขนาดบุญใหญ่ยัง บ่ฮู้ซ้ำเนาะ
<laughs> แม่นยังบ่ฮู้แต่ขนาดบุญธาตุอีหังก็ยังบ่ฮู้จักซ้ำ
เออ จนแล้วมาเป็นเดือนเนาะ
แม่น
ยังบ่ฮู้คือเบิ่งขนาดบุญใหญ่จังหวัดระดับประเทศบ่ได้บุญอีหัง
แม่น
ยัง บ่ฮู้นับประสายังบุญบ้านเนาะ
<laughs> บุญแค่นี้บ่อันนั้นดอก
เออบ่นี่ก็เต็ก
ไปลูกเจ็บกบไป
เงียบปานอีหยังพี่น้องเอ้ยบุญ
เงียบ กริบเลยบุญคุมื้อนี้
สั่นโอ้ยผู้บ่าวผู้สาวเนาะ
โอ้ยวุ่นๆ
วุ่นๆวิดรถว่า
ก็ยื่นมา
วิดรถว่า
ตามเสากันแตกก็กระถึง
<laughs>
อ่ะลุกลุกลุก
ย่างไปรถ
ไป กลับไปกินอยู่ใน ไปกินใส่ไปทิม วะ อิ่มแล้ว
อยากให้มันกลับมาคือเก่าเลยเนาะ
กลับไปล้างมือยัง
แม่นอยากให้มัน แบบกลับมาคือเก่าแบบ
อืม
แบบเป็นปกติเนาะแบบ
เป็นปกติบ่ให้มันมีโควิดโควิดหยังเลยพี่น้องเฮาจักมื้อใดมันสิเซาเนาะคือว่ายากเนาะ
แม่น เราอะบ่
มีสายพันธุ์ใหม่มาเรื่อยๆ
คือว่าสิคือสิบ่เซาดอก
อ่าบ่เซา
มัน
อนาคตลูกหลานเฮาสิเป็นอะไรซั่นน่ะ
จักแหละ
เกิดมาบ่ซัก
โอ้ยมันก็ไข่ไข่ไม่เลือดออกไข่วัด
มันมันมาใหม่เลยเลย
มันบัดบ่คายเด้อเฮ้ย
เออเว้ย
ผู้เทื่อบัดเสียชีวิตนำก็มี
แม่น
ไอจีบีได้บวกมีโรคประจำตัว
มันลูกหลานมาเกิดมาบ่รอดบ่ได้ซักอันวัคซีนเอิ้นก่อนใช่บ่บ่ได้ซักยาโควิดก่อนยากันโรคใช่บ่
แบบ จั่งว่า
อันตราย
โอ้ยคุมื้อนี้จักแนวใด
อืมสั่นโลดเนาะ
โอ้ยสบายแล้ว
มันให้ปังกับบุญกับผ่านมาเลยเนาะ
แม่นผ่านมาแล้ว
ปกติโอ้น้องแป้งก็ได้น้อยปังต้มตึมเลยน้อยปัง
แม่น แต่เก่าแม่น
น่ากินอะไรแบบไอ้
แต่มีสไลเดอร์และบ้านน้อยปัง
อ๋อ
บ้านเฮาบัดสไลเดอร์ครับผม บ่มีหยังเลย
เราสิได้เข้ามาเลาะเบิ่งเลยนะนี่
เออไปรอเบิ่งโลดเลย
ก็
<laughs>
บางที
เขาคือขึ้นมาจ้างทางว่า
เฮาบัดบ่ได้เข้าเนาะเฮาเลยว่าแต่ว่า
อืม
บ่คือคือมาเข้าไปประตูเต็มอยู่เพิ่นว่า
ทางนั้น จะได้เลิกเขาเจ้าก็ทำอยู่มือได้บุญบ้า เขาจะ
อืม
บอกเขาเจ้าเขาได้หักพยานผู้บ้านมาให้ลงเนาะ
แต่ว่าบอกบ่
ที่ดำบอกว่าวัน บุญนะวันจันทร์วันจันทร์ที่แดมันบ่แม่นติ
เพราะว่านั่น
วันอังคาร
มันการ
เขาอาจสิให้ลงก็ได้สไลเดอร์มันก็บ่ได้อันนั้นหลาย
เนาะปล่อยเด็กน้อยเขาขี่
เพราะว่ามี แม่น เพราะว่ามีแต่เด็กน้อยขึ้น
มันต้องคือว่าแล้วคันเฮาเว้าก็พอได้อยู่แต่ว่ามันก็อยู่นำแกนนำเขาเจ้าพ่อบ้านผู้ใหญ่บ้านเพิ่นพู้นแหละ
แม่นขึ้นกับพ่อบ้านเขาเจ้า
คันเพิ่นบ่อนุญาตก็บ่ได้เลย
เอ อ
เฮาเป็นลูกบ้าน แต่คันลงก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
แม่นบ่เป็นหยังดอก
น้อยเพราะว่าแถวแถวแถว
เพราะเพิ่นถ้ามันสิติดกับคนในหมู่บ้านนะมันออกไปเอามา มันไปทั่วแล้วแต่ว่าย่านเขาเอามาสู่เฮาหั้นนะ
เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวนี้นะมัน บ่มีไผว่าอยู่แถวอันนี้เลยเนาะไปทั่วทีปทั่วแดนเลยเนาะ
แม่น บ่ได้อยู่ อั่นแบบ
ไปเที่ยวไป
มันบ่ได้อยู่ในกรอบแล้ว
บ่ได้อยู่ในอันขอบเขตแล้วเพราะว่า คนก็บ่อยากย้านปานใดเลยพี่น้อง
แม่น แบบเฮ็ดบ่ย้านเลยนะเดี๋ยวนี้นะเฮ็ดคือบ่ย้านแล้ว
อืม ใช้ชีวิตปกติแล้ว
แม่นปกติ
คันย้านหลายก็บ่ได้กิน
แม่น ถ้าเข้าไปแถวในเมืองก็เขาเจ้าก็คือยังว่าย้านย้านอยู่เดะ
เออในเมืองนั้นยังย้านอยู่บ่เอ้ย
พอเอ้าตอนนั้นเออใน
แม่น
มันเมืองน่ะมันคนส่วนหลายเนาะเออ
ปักโศกเขาตีบมาเด้
แม่น คนหลาย
แต่ทางเฮานี่ ว่าตรงๆโลดเช่าย้านนะ
คันเฮาตีผัดเออทางบ้านเฮาตีผัดยามละคนสองคนเราก็ไปรักษาแล้วก็
แม่นแล้วนะ
ผัดในเมืองมันก็มีมาเรื่อย
ในเมืองนะคนแปลกหน้ามาตลอดเขาก็ย้านคือว่า
แม่น แบบว่ารถเขาเจ้าก็เที่ยวหลาย
รถโดยสารรถหยังเนาะ
รถโดยสารก็แล่นนะคือจั่งว่า
ๆคือว่าเฮาบ้านนอกเพิ่น
แบบว่ารถเครื่องเขาก็ส่งสินค้าฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ
แม่น เขาไปทั่วเบิด
น้อยร้อยกินยังคือไอ้แท้
บ้านเฮารถสินค้าบ่มี
<laughs>
มีแต่รถตลาดน้อยครับ
แม่นมีแต่รถ
สินค้ากะเวียดหั้นเด้
มาแต่คู่
เออ
มาแหละผ้าห่ม <laughs> แต่เช้าเช้า
คู่มือเห็นกายเพิ่นเลยมื้อนี้ก็ได้
<laughs>
พี่ลึกเลย
อ่า ก็ลาแล้วป่าลุง ก็สิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวดุยพี่น้อง
แม่น ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวดุ่ยป่าลุง พบพ้อกันคลิปหน้า สบายดี